สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เราจะมาทำส้มปลาโดครับนี่ครับโดยสูตรคุณยายครับนี่ครับคุณยายกำลังทำส้มปลาโดพี่น้องนี่ครับ ก็มีเนื้อปลาชะโด แล้วก็ กระเทียมนี่ครับ โอ้โหยั่วน้ำลายอีกแล้วพี่น้องเดี๋ยวมาดูว่าคุณยายใส่อะไรอีกมั่ง นี่ครับ ชะโดครับชะโดยักษ์ชะโดใหญ่ นี่ครับ ก็แบ่งเนื้อส่วนหนึ่งมาทำส้มส่วนอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะลวกจิ้มกินกันกับครอบครัวครับนี่ครับ ดูครับโอ้พี่น้องมาดูสูตรคุณยาย คุณยายทำส้มปลาโดอร่อยมากคุณยายบอกว่าแล่เป็นชิ้นอ่าไม่ต้องบางมากอ่าให้มันถ้าบางมากมันจะ กลัวมันจะไม่อร่อยต้องเป็นแบบอย่างนี้ครับ ชิ้นหนาหน่อยนึง นี่ครับเลยนั่งแล่เมื่อกี้ให้ดูครับพี่น้อง อ่าส่วนตัว หนังปลาก็เลาะออกครับนี่เหลือแต่เนื้อกระดูกก็เลาะออกหมดครับนี่มีแต่เนื้ออย่างเดียวครับพี่น้องครับนี่ครับ อืม นี่ก็ส่วนผสมเกลือครับ อ๋อสูตรนี้ต้องเอาเกลือใส่ก้น ก้นถ้วยเราเป็นการตวง <laughs> นี่เอา น้องใส่เกลือก็ไปแล้วนี่ครับ ก็รอคลุกเคล้าอีกทีนึง แซ่บแซ่บแน่ครับพี่น้องครับแซ่บแน่ครับ อ้าวสูรสครับนี่ผงนัวใส่ไปเลยนี่ครับคุณยายจะทำปลาส้ม โอ้สุดยอดครับวันนี้จวดแน่ครับกี่วันกินได้นี่ยาย สองวัน นี่ครับ สามวันก็ กินได้แล้วครับพี่น้องครับแซ่บแน่ๆเลย นี่ครับพี่น้องขั้นตอนต่อไปครับนี่ครับ ก็ใส่ข้าวครับเราก็ใส่ข้าวสวยก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้ครับนี่ครับขยำ อ่าข้าวสวยขยำไปกับไอ้กระเทียมมีกระเทียม มีเกลือแล้วก็มีผงชูรส นี่ครับวัตถุดิบเราทำง่ายๆครับก็ค่อยๆนวดเข้าไปครับให้เครื่องมันเข้าครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ก็ยายบอกว่าทำมาตั้งแต่ สมัยเป็นสาวๆแล้วครับโอ้โหขายดิบขายดีครับให้จะมีปลาโดครับเพราะว่าส้มปลาโดค่อนข้างที่จะเนื้ออร่อยมากๆครับแล้วก็หายากหากินยากปลาโดนี่ครับมีกี่ตัวก็ทำปลาส้มขายหมดเกลี้ยงครับไม่มีเหลือครับนี่ครับ อร่อยครับอร่อยมากครับส้มปลาโดนี่ครับก็ไม่เชื่อก็ลองไปหาชิมดูนะครับ ส่วนนี้เราก็ทำทานกันในครัวเรือนครับเดี๋ยวก็ ก็จะใส่ถุงเนาะเดี๋ยวรอใส่ถุงเดี๋ยวจะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูว่าใส่ถุงเสร็จแล้วหน้าตามันเป็นยังไงอ่าโอเคพี่น้องนี่ครับโอ้ <laughs> สวยงามครับ นี่ครับ นี่พี่น้องครับวันนี้เรา packing แล้วครับนี่ครับส้มปลาชะโดครับได้เอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าถุงครับนี่ครับก็เดี๋ยวจะ เก็บไว้กินเนี่ยครับเก็บไว้กินไม่ได้ขายครับก็ทำไว้กินเองในครัวเรือนแบ่งญาติพี่น้องเอ่อแบ่งพี่สาวแบ่งแม่แบ่งยายก็หมดแล้วครับนี่ครับ นี่ <laughs> นี่ครับโอ้พี่น้อง อีกประมาณสัก วันนะทิ้งประมาณสักวันหนึ่งก็กินได้แล้วพี่น้องแซ่บนี่ครับโอ้ยดูส้มปลาโด ดูเนื้อพี่น้องฮือ เนี่ยครับได้ตัวเดียวคุ้มเลยลวกจิ้มด้วยแล้วก็เอามาทำ ปลาส้มด้วยนี่ครับเออ พี่น้องนี่ครับ สุดยอดมากโอเคครับอุ๊ชิตับขออนุญาตลาไปก่อนฝากกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับกดตะพื้ตะพื้เลยพ่อแม่พี่น้องติดตามกันมาเยอะๆนี่ครับเนี่ยวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ นี่พี่น้องนี่ ก่อนจะจบคลิปนี่ครับน้องสตังบอกว่าหนูอยากทานส้มปลาโดจังเลยนี่อยากกินไหมลูก
อยาก
อยากกินมันอร่อยมากๆใช่ไหม มันอร่อยมากนี่ครับโอ้ พี่น้องครับส้มปลาโด packing เรียบร้อยเลยเอามองกล้องแล้วมองกล้องเลยเดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ